สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเรื่องดีๆทั่วไทยค่ะ วันนี้อยู่กับดีดีอันทิยาเนติรพีศักดิ์เช่นเคยนะคะ ที่ยังคงรวบรวมเรื่องราวดีๆ ระดับคุณภาพทั่วไทย มาฝากกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เจอกันเวลาดีๆแบบนี้นะคะผ่านทางหน้าจอ TNN กดช่อง สิบหก และ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ค่ะ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์นะคะ เราก็สามารถสื่อสารกันได้ทุกแพลตฟอร์มอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอณขณะนี้นะคะ หรือว่าง่ายที่สุดค่ะ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเป็นเพื่อนผ่านทาง ไลน์ Official ที่ปรากฏตรงมุมจอเพื่อร่วมคุยข่าวไปกับเรากันค่ะ เริ่มต้นเรื่องดีๆเรื่องแรกในวันนี้นะคะดีดีชวนชมไปดูเรื่องราวชีวิตของอดีตทหารผ่านศึกนะคะที่ตัดสินใจเดินเท้าเข้ากรุงด้วยระยะทาง สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรเพื่อตั้งใจมากราบพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพของอดีตทหารผ่านศึกนะคะเป็นชายสูงวัยค่ะแต่งกายชุดดำนะคะพร้อมเป้สะพายหลังด้วยนะคะบรรจุสัมภาระหนึ่งใบนะคะมีธงชาติติดอยู่ที่กระเป๋าทั้งสองข้างค่ะด้านหน้าห้อยพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่วนที่บริเวณด้านหลังนะคะได้ห้อยป้ายกระดาษเคลือบพลาสติกนะคะแล้วก็มีข้อความระบุว่าเพื่อแม่ของแผ่นดิน ทราบชื่อก็คือนายสายหยุดวิไลนะคะอายุ หกสิบ ปีค่ะเป็นชาวตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดเป็นอดีตทหารผ่านศึกค่ายจักรพงศ์มณฑลฐานบกที่ สิบสอง จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตัดสินใจออกเดินเท้าจากบ้านที่ท่ากลุ่มจังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมามุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะระยะทางประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรเพื่อมาถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง นายสายหยุดนะคะเล่าว่าตนเองเป็นชาวจังหวัดนครนายกค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามาเป็นเขยอยู่ที่จังหวัดตราดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะก็เคยเดินเท้าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครั้งนั้นเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะใช้เวลา สิบเอ็ด วันนะคะส่วนในครั้งนี้ค่ะมุ่งมั่นอยากทำภารกิจเพื่อแม่ของแผ่นดินถวายเป็นพระราชกุศลใช้เส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสุขุมวิทเป็นหลักในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่ามีชาวบ้านต่างนำอาหารเครื่องดื่มนะคะตลอดจนเงินสดมามอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะคะทั้งนี้นายสายหยุดนะคะคาดว่าจะใช้เวลาเดินเท้าประมาณ ห้าถึงหก วันค่ะคุณผู้ชมก็จะถึงจุดหมายปลายทางกรุงเทพมหานครค่ะ คุณผู้ชมคะไปดูช่างทำผ้าบาติกเมืองตรังนะคะมีแนวคิดเปลี่ยนสีผ้าบาติกสีสันสดใสให้กลายเป็นสีขาวดำนะคะพร้อมกับลายช่อดอกสีเมืองตรังด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ร่วมสวมใส่แสดงความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือลวดลายของผ้าบาติกนะคะเป็นลายช่อดอกสีตรังนะคะเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของจังหวัดตรังนั่นเองนะคะได้ถูกปรับให้เป็นสีขาวดำนะคะเป็นฝีมือของนายฤทธิพงศ์ฤทธิท้วมค่ะเป็นช่างทำผ้าบาติกเมืองตรังอายุห้าสิบแปดปี คุณฤทธิพงศ์ท่านนี้เลยนะคะเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ค่ะอยู่ในช่วงการแสดงความอาลัยจึงทำผ้าบาติกลายดอกสีตรังให้เป็นลายขาวดำขึ้นมาแต่ละวันเนี่ยทำผ้าได้ประมาณสามผืนนะคะความยาวผืนละ สองถึงสาม หลาผ่านกระบวนการเขียนเทียนทำสีลงน้ำยาซักล้างแล้วก็ยังรับสั่งทำผ้าบาติกขาวดำตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะเพื่อให้ลูกค้าหาซื้อไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้ากระโปรงสวมใส่เพื่อแสดงความอาลัยในช่วงนี้ค่ะ โดยผ้ายาวสองหลานะคะก็จะตัดเป็นเสื้อแขนยาวก็ได้ค่ะนะคะเป็นชุดต่างๆก็ได้นะคะถ้าผ้าสามหลาก็ตัดเป็นชุดแขนยาวได้ สำหรับผ้าที่ใช้ทำค่ะคุณผู้ชม เป็นไหมนะคะคุณผู้ชมคุณภาพสูงเลยนะคะไม่ยับไม่ย่นสีไม่ตกลวดลายมันจะแบบมีความแจ่มชัดมากเลยใช้งานได้นานนะคะไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีเลยค่ะเรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวนะคะใช้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกันเลยทีเดียวนะคะส่วนราคาปกติอะค่ะหลาละห้าร้อยบาทนะคะแต่ว่านายฤทธิพงษ์เนี่ยลดเหลือสี่ร้อยบาททุกผืนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อเป็นการร่วมแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยคุณฤทธิพงศ์นะคะยังได้เปิดสอนเยาวชนและก็ประชาชนผู้ที่สนใจนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการทำผ้าบาติกนะคะเพื่อส่งต่อภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นสร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืนในอนาคตนะคะโดยใช้เวลาเรียนแค่หนึ่งสัปดาห์ค่ะก็สามารถต่อยอดทำเป็นอาชีพได้ค่ะ ช่วงนี้เรื่องดีๆทั่วไทยดีๆขอพักกันสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมดีๆต้องบอกว่าช่วงหน้าพลาดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าจะชวนคุณผู้ชมนะคะไปสืบสานตำนานโขนพระราชทานเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีวันนี้รายการเรื่องดีๆทั่วไทยของเรามีแขกรับเชิญพิเศษถึงสี่ท่านด้วยกันนะคะเป็นคณะผู้จัดงานนี้เป็นอาจารย์ผู้สอนการแสดงโขนรวมไปถึงมีน้องๆนักแสดงโขนมาอีกสองท่านด้วยนะคะเพื่อมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ของโขนอันล้ำค่านี้ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ในเรื่องดีๆทั่วไทยค่ะ
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาให้กับน้องๆที่ขาดแคลนทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้กับน้องๆ พร้อมเปิดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้อย่างเท่าเทียม สามารถบริจาคตรงถึงโรงเรียนได้ที่ คอนเน็กอี ดี ดอท โอ อาร์ จี หรือสแกน คิว อาร์ Code พร้อมรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี สอง เท่า
ปลื้มในทั้งสองพระองค์ พ่อหลวงและแม่หลวง ที่เห็นท่านทำงานตลอดชีวิต เห็นท่านไปสถานที่ทุรกันดารอะไรเงี้ยนั่งเหมือนชาวบ้านธรรมดาเงี้ยลุยน้ำลุยโคลนเงี้ยก็เลยปลื้มท่านมาก แต่เราเห็นด้วยตาของเรานะว่าท่านทำงานลำบากตลอด ไม่มีคำว่าวันหยุด ดีใจที่เกิดมาเป็นคนไทย เป็นข้าของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบด้วย
เด็กๆเนี่ยคือเราก็เห็นภาพของแม่เคียงคู่เคียงบ่ากับพ่อหลวง มันเป็นภาพที่เราอะเห็นจนถึงตอนนี้แม่ของแผ่นดิน เป็นแม่ที่ให้หลายๆอย่างกับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าความเป็นอยู่หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตอนนี้ที่เด่นก็คือการที่ท่านได้สวมใส่ชุดไทย แล้วเราก็เหมือนแบบว่ายึดแบบอย่างท่านโดยที่ใส่ชุดไทยแบบไม่เคอะเขิน
ท่านก็เป็นพ่อเป็นแม่ของแผ่นดินนะคะ ในชีวิตที่ในช่วงรุ่นของดิฉันรุ่นของคุณแม่เนี่ย คือถึงเราไม่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโดยตรง แต่ว่าสิ่งที่ประเทศชาติมาถึงวันนี้บ้านเมืองมีความสุขความเจริญก็ด้วยพระบารมีของสองพระองค์ท่าน แต่ในในส่วนในความรู้สึกก็ท่านก็ทรงงานมาตลอดพระชนชีพแล้ว ได้ได้พักผ่อนได้อยู่กับรัชกาลที่เก้าวันนี้ก็เลยคุณแม่เขาตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คงจะมาอีกเรื่อยๆ เพราะว่าในในช่วงชีวิตหนึ่งก็คงมีครั้งนี้ที่ได้ได้กราบแล้วก็มาร่วมที่ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัย
ปลื้มในทั้งสองพระองค์ พ่อหลวงและแม่หลวง ที่เห็นท่านทำงานตลอดชีวิต เห็นท่านไปสถานที่ทุรกันดารอะไรเงี้ยนั่งเหมือนชาวบ้านธรรมดาเงี้ยลุยน้ำลุยโคลนเงี้ยก็เลยปลื้มท่านมาก แต่เราเห็นด้วยตาของเรานะว่าท่านทำงานลำบากตลอด ไม่มีคำว่าวันหยุด ดีใจที่เกิดมาเป็นคนไทย เป็นข้าของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบด้วย
เด็กๆเนี่ยคือเราก็เห็นภาพของแม่เคียงคู่เคียงบ่ากับพ่อหลวง มันเป็นภาพที่เราอะเห็นจนถึงตอนนี้แม่ของแผ่นดิน เป็นแม่ที่ให้หลายๆอย่างกับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าความเป็นอยู่หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตอนนี้ที่เด่นก็คือ
เสียชีพอย่าเสียสัตย์ ผดุงไว้ซึ่งคุณธรรม ติดตามเรื่องราวของพาลี วานรผู้กล้าหาญจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา สู่ความยิ่งใหญ่ของโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ วันที่ หก พฤศจิกายน ถึง แปด ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เปิดจองบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
คุณผู้ชมคะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะกับการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีนะคะจัดขึ้นโดยนะคะมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะวันนี้ดีที่ต้องบอกว่ารายการเรื่องดีๆทั่วไทยของเรานะคะมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะเป็นคณะกรรมการผู้จัดงานนี้นะคะรวมถึงอาจารย์ผู้สอนการแสดงโขนนะคะที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ของโขนหนึ่งในมรดกโลกนะคะรวมไปถึงมาสืบสานตำนานการแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะคะแล้วก็วันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญท่านแรกนะคะดรนฤมลล้อมทองนะคะเป็นกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะแล้วก็ท่านที่สองนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดานะคะอนุกรรมการด้านการจัดแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพสวัสดีทั้งสองท่านนะคะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นที่อาจารย์นฤมลค่ะอยากให้อาจารย์นฤมลนะคะได้เล่าถึงปฐมเหตุนะคะของโขนพระราชทานนะคะเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีนะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงโขนนี่นะคะการจัดการแสดงที่ผ่านมาจัดมาแล้วกี่ตอนแล้วก็ผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะ
จัดมาแล้วน่าจะ สิบสี่ ตอนเนาะคุณไก่
ครับ
ค่ะ
เนาะแล้วก็ สิบแปด ปีมาแล้วนะคะ แต่เรามีช่วงหยุดตอนช่วงโควิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก็ตั้งแต่ตั้งแต่จัดการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมาเนี่ยก็ได้รับความสนใจมากนะคะ โดยเฉพาะจากเยาวชน ซึ่งซึ่งจะเห็นได้ว่ารอบนักเรียนเนี่ยจะเต็มก่อนรอบอื่นเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วนักเรียนก็จะรอดูกันทุกปีนะคะ อย่างปีปีนี้พอเราเริ่มออนขายบัตร รอบนักเรียนโซนเอาเลย ในเวลาแค่ไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สองสามวันก็เต็มแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นพระราโชบายเลยเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะส่งโขนเนี่ยไปสู่เยาวชนค่ะค่ะ
เห็นว่าปีนี้ความพิเศษอยู่ที่เต็มทุกรอบการแสดง
เต็มทุกรอบการแสดงค่ะ
ต่อให้ขยายรอบการแสดงแล้ว
เมื่อวานนี้ ตอน สิบโมงนะคะก็เพิ่มรอบเพิ่มรอบวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสาม ซึ่งโดยปกติเนี่ยพุธพฤหัสเนี่ยเราจะไม่ได้แสดงทุกพุธพฤหัสนะคะรอบทุ่ม แต่ปีนี้เนี่ยเราใส่ใส่ครบหมดทุกทุกทุกอาทิตย์เลยนะคะทุกพุธพฤหัสเนี่ยเต็มทุกรอบเลย
ค่ะ ค่ะ
ใส่เต็มหมดก็ ออนตอน สิบโมงสองนาที เต็ม
ค่ะ
<laughs> แล้วแล้วก็มีก็ต้องขอบคุณนะคะ ก็มีผู้ที่ที่สนับสนุนโขนก็ถามว่าเอ ถ้าสมมุติว่าเราเราเพิ่มรอบเนี่ยเพิ่มรอบแล้วเขากลัวว่าจะขายบัตรไม่ทันเพราะว่าเราเพิ่มกระชั้นมากนะคะสำหรับวันที่สิบสามที่ที่จะถึงเนี่ยบอกถ้าเหลือเขาจะช่วยก็บอกไม่มีแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีแล้ว
มีเห็นว่าเปิดให้จองนะคะเพียงแค่สองนาทีก็หมดเกลี้ยงเลย
ค่ะ หมดเลยเหลือสองที่นั่งค่ะ
เหลือสองที่นั่งนะคะ
ตอนเช็คล่าสุดนะคะว่าพอพอเปิดปุ๊บเนี่ยเราก็ถามน้องนะคะถามน้องพีทบอกเขาเป็นฝ่าย
ค่ะ
พี อาร์ บอกเป็นไงบ้างบัตรเป็นไงบ้างเหลือสองที่นั่งพี่แขกก็ค่ะค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ อาจารย์สุรัตน์คะปีนี้เนี่ยผลตอบรับดีขนาดนี้ค่ะอยากให้อาจารย์สุรัตน์ได้ถ่ายทอดนะคะประวัติเรื่องราวของโขนรามเกียรติ์โดยเฉพาะตอนสัตยาพาลีค่ะว่าหัวใจสำคัญหรือว่าแก่นแท้ของตอนนี้ค่ะคืออะไรคะ
ครับ เอาสองเรื่องก่อนนะประวัติของโขนเนี่ยต้องบอกว่าโขนของเราเนี่ยมีพัฒนาการมากว่า
ได้ค่ะ
สี่ร้อย ปีนะตั้งแต่สมัยอยุธยาและแต่เดิมส่งต่อมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็อยู่ภายใต้
ค่ะ
พระบร การอุปถัมภ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่หนึ่งที่ทรงพระราชบทพระราชนิพนธ์บทเรื่องละครเรื่องรามเกียรติ์นะครับรัชกาลที่สองนะครับที่ปรับปรุงรูปแบบการแสดงด้วยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกที่ตั้งกรมมหรสพ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงรัชกาลที่เจ็ดที่ตั้งกองมหรสพและจนถึงพอเปลี่ยนมาอยู่กรมศิลปากรนะจนถึงรัชกาลที่เก้าที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับให้ฟื้นฟูการแสดงโขนขึ้นมาใหม่เพื่อหนึ่งให้ฟื้นฟูเรื่องเครื่องแต่งกายฟื้นฟูเรื่องของเรื่องของวิธีการแสดงให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นให้เข้ากับเยาวชนอย่างพี่แขกบอกนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนได้รับรู้เรื่องราวของโขนมากยิ่งขึ้นครับอันนี้คือพัฒนาการของโขนส่วนสัตยาพาลีอ่ะ
มาจนถึงรัชกาลที่สิบเมื่อรัชกาลที่สิบท่านก็ท่านก็สืบสานต่อแล้วก็ยัง
รัชกาลที่สิบจนถึงปัจจุบันก็ ครับ ใช่
ยังใส่เรื่องของเทคนิคเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปอีกมันก็เลย
ใช่ เข้าไปอีก
ค่ะ
อันนี้เสริมว่าพระมหากรุณาธิคุณเห็นไหมว่า
สวยงามค่ะ ค่ะ
ถึงจะมีงานสำคัญแต่นี้เป็นพระราชมรดกของสมเด็จพระพันปี
ของ พันปี
ค่ะ
นะครับก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้จัดแสดงได้เลยเพื่อจะให้ประชาชนได้ชมสิ่งที่ท่านทรงอุปถัมภ์นะครับย้อนกลับมาที่ถามต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
สัตยาพาลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สัตยา
หัวใจสำคัญแก่นแท้
หัวใจสำคัญของสัตยาพาลีเนี่ย
สัตยาพลี
จะเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานนะเพราะว่าก็ไม่ไม่ถึงมันจะเป็นเรื่องกินใจและสนุกด้วยเพราะว่าในสัตยาพาลีเนี่ยมันจะมีเรื่องของลิงซึ่งเด็กๆชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
พาลีสุครีบนะแล้วก็ยังมีตัว
ใช่พาลีสุครีบ องคตองคตน้อย
ควาย องคตน้อยองคตน้อย
องคต
ค่ะ
ที่เราจะเห็นนะ
น้อยห้าขวบของ
ห้า
อันเนี้ยฮะ
เราห้าขวบ
ขวบค่ะ
องคตน้อยที่เป็นตัวลูกของพาลีแล้วยังมีทรพีทรพาซึ่งเป็นควายแล้วก็ยังมีปูยักษ์
ห้าขวบ ค่ะ ควาย
งูยักษ์
ปูยักษ์ด้วยคือมันเป็นแฟนตาซีด้วยแล้วก็จะเป็นที่
ค่ะ
และมีช้างมีช้าง
ถูกใจ นะมีช้างด้วยตอนท้าย
โอ้
ช้างสามารถแบบ
ต้องบอก ช้างสามารถเคลื่อนไหวได้
ค่ะ
เคลื่อนไหวได้ค่ะ
ต้องบอกว่า หัวใจคือเรื่องของความซื่อสัตย์
ค่ะ
พาลีถึงแม้เขาอ่ะจะผิดคำสัตย์สาบานไปหนหนึ่งแล้วแต่พอเขารู้ตัวเนี่ยเขาก็จะยอมตาย
ค่ะ
อืม
ยอมตายเพราะเขาให้สาบานมารักษาสัตย์ของตัวเองและสุดท้ายตอนท้ายของการตายของเขาก็จะมีพาลีสอนน้องซึ่งจะเป็นว่าก็เกี่ยวเนื่องด้วยข้อราชการหรือการประพฤติปฏิบัติ
เพื่อรักษาสัตว์
ค่ะ
หน้าที่ของคนของ ตนด้วยครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวใจหรือแก่นซึ่งนอกจากสัตยาบดียังแถมไปด้วยว่ามันต้องมีลบเนี่ยมันต้องมียกลบสุดท้ายพี่แขกบอกแล้วว่ามีช้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช้างมีช้าง
คราวนี้ปกติเราจะเห็นแต่ราชรถพระรามกับพระลักษณ์มากับทศกัณฐ์มารบกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ทศกัณฐ์ขี่ช้างใหญ่มาเลย
ขี่ช้างมา
โอ้
ขี่ช้างใหญ่เลยใช่ใช่
<laughs> จะมาตะลุยกองทัพพระรามทันทีเลยครับ
ค่ะ
น่าน่าสนใจ
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
มากค่ะอาจารย์นฤมลบอกสั้นๆนิดหนึ่งค่ะว่าปีนี้เนี่ยความพิเศษของโขนพระราชทานที่จัดทำโดยมูลนิธิเนี่ยค่ะเห็นว่ามีการผสมผสานระหว่างมัลติมีเดีย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังคงความจารีตยังไงบ้างคะ
มี ใช่ค่ะคือการการที่เรานำมัลติมีเดียเทคโนโลยีเนี่ยนะคะกับเทคนิคพิเศษต่างๆเนี่ยมาเข้ากับโขนเนี่ย
ค่ะ
ความจะทำอย่างไรให้มันเป็นเอกภาพให้ให้เขาอยู่ในเนื้อเดียวกันซึ่งปีนี้เนี่ยได้ทำได้ลงตัวที่มากเลยนะคะเพราะว่าเวลาเรานั่งดูเนี่ยเราจะเอ่อเราเราเคยอ่านวรรณกรรมเรารู้ว่าในวรรณกรรมเนี่ยเป็นแบบไหนมันจะถูกปรากฏอยู่ในโขนครั้งนี้เลยแล้วเราจะไม่รู้สึกเลยว่าอุ๊ยอันนี้มีมีมัลติมีเดียเข้ามาหรืออะไรเหมือนเราอ่านวรรณกรรมไปนะคะอ่านไปแล้วอ้าวอันนี้ลงน้ำแล้วนะอันนี้อยู่ในถ้ำนะมีน้ำไหลมีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่เหมือนเหมือนเราอ่านวรรณกรรมซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราดูโขนเราต้องจินตนาการอันนี้ไม่ต้องจินตนาการเลยค่ะค่ะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าดีนี่ต้องบอกว่าช่วงหน้านะคะไม่ใช่มีเพียงแค่อาจารย์ทั้งสองท่านเพราะว่ามีนักแสดงโขนพระราชทานตัวจริงเสียงจริงมาปรากฏในรายการเรื่องดีๆทั่วไทยของเราด้วยนะคะเป็นน้องทั้งสองท่านนะคะรับบทเป็นพระลักษณ์แล้วก็
น่ารัก
นางมนโทนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชม
มณโฑ น้องสองคนเนี่ยคัดเลือกมา
นะว่าท่านทำงานลำบากตลอด ไม่มีคำว่าวันหยุดดีใจที่เกิดมาเป็นคนไทย เป็นข้าของ ในหลวง รัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบด้วย
เด็กๆเนี่ยคือเราก็เห็นภาพของแม่เคียงคู่เคียงบ่ากับพ่อหลวง มันเป็นภาพที่เราอะเห็นจนถึงตอนนี้แม่ของแผ่นดิน เป็นแม่ที่ให้หลายๆอย่างกับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่า ความเป็นอยู่หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตอนนี้ที่เด่นก็คือการที่ท่านได้สวมใส่ชุดไทย แล้วเราก็เหมือนแบบว่ายึดแบบอย่างท่านโดยที่ใส่
คุณผู้ชมคะกลับมาเรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษเพิ่มมาอีกสองท่านนะคะก็คือเป็นนักแสดงโขนนะคะท่านแรกขออนุญาตแนะนำนะคะน้องธีระพันเชื้อค่ะนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์รับบทเป็นพลักษณ์นะคะแล้วก็ท่านที่สองนะคะน้องวิวนะคะนางสาวกันธรรมณีคำศรีนะคะนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์รับบทเป็นนางมณโฑสวัสดีน้องๆทั้งสองท่านนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นน้องณน้องวิวนะคะเห็นสอบถามอาจารย์นฤมลกว่าที่จะได้รับบทนี้นะคะผ่านการออดิชั่นคัดเลือกมาเป็นพันๆคนเลยใช่ไหมคะเรารู้สึกอย่างไรบ้างคะได้ยืนตรงจุดนี้แล้วค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจทุกๆครั้งนะครับที่ได้แสดงบนเวทีที่ทรงเกียรติของพระพันปีหลวงครับ
ค่ะ
หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มายืนบนเวทีนี้ เพราะว่าเป็นความฝันอันสูงสุดของหนูเลยค่ะ ที่จะได้มาแสดงโขนมูลนิธิค่ะ
ค่ะอยากให้น้องได้ย้อนย้อนเล่านิดนึงค่ะก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงโขนเนี่ยมีเรื่องราวความเป็นมายังไงบ้างคะ
เอ่อก่อนหน้านี้นะคะเป็นคนชอบโขนอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องเรียนที่ไหนจนมีคุณครูมาแนะนำครับว่ามีวิทยาลัยนาฏศิลป์ครับใช่ก็เลยได้เข้าศึกษา
ค่ะ ได้ค่ะน้องวิวค่ะ
ของหนูเวลาดูเวลาดูคนรำอะค่ะหนูชอบมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากลองเรียนนาฏศิลป์ดูค่ะแล้วพอมาเรียนแล้วก็รู้สึกชื่นชอบแล้วก็รู้สึกมีใจรักค่ะแล้วก็อยากมายืนบนเวทีนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่งค่ะ
อืมเก่งมากๆเลยน้องนะคะน้องณรับบทเป็นพลักษณ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเราได้รับบทนี้ความพิเศษหรือว่าความประทับใจในบทนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อประทับใจมากๆนะคะเพราะว่าพระลักษณ์ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นพระตัวเอกเลยรองแค่มาจากพระรามนะคะคุณครูอาจจะเห็นความสามารถนะคะก็เลยได้รับเลือกค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วน้องวิวอะคะ
ส่วนนางมณโฑนะคะจะเป็นตัวละครนางค่ะจะมีความอ่อนช้อยและเมียดละไมในการรำค่ะก็
ค่ะ
คิดว่าคุณครูก็น่าจะเห็นว่ามีความเหมาะสมพอสมควรที่จะได้รับบทบาทนี้ค่ะ
ค่ะเห็นว่าก่อนที่จะมายืนตรงจุดนี้ได้เนี่ยต้องผ่านการซ้อมมาหนักหนามากเลยใช่ไหมคะน้องนะเป็นยังไงบ้างคะการซ้อมของเรา
ใช่ เอ่อการซ้อมก็ต้องกระตือรือร้นแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดค่ะเพื่อจะให้เหมาะสมกับเวทีอันทรงเกียรติค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเขาไม่ได้ซ้อมแค่เดือนสองเดือนเห็นว่าซ้อมมาสามปีใช่ไหมคะน้องนะ
ใช่ค่ะต้องเอ่อฝึกฝนมาโดยตลอดใช่ค่ะ
ค่ะแล้วน้องวิวคะการซ้อมเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
หนูรู้สึกว่าต้องมีไหวพริบค่ะแล้วก็มีความอดทนในการฝึกค่ะอย่างเช่นตอนนางมณโฑทำพิธีจะมีการรำตระเชิญใช่ไหมคะก็จะใช้ในส่วนของเข่าเป็นพิเศษเลยค่ะต้องมีความอดทนมากๆเลยค่ะแล้วก็ต้องแบบตั้งใจด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องนะคะอยากทราบว่าบทพระลักษณ์นี่นะคะถือว่าเป็นตัวเอกเลยมีความท้าทายยังไงบ้างคะมีความยากง่ายยังไงบ้างคะในการเล่นบทนี้ค่ะ
เอ่อจะมีความท้าทายก็คือตัวรบนะคะรบสุดท้ายรบกับทศคีรีวันทศคีรีธรอาจจะมีรอยพิเศษนะคะต้องติดตามนะคะ
ค่ะ ต้องติดตาม
ใช่
ค่ะแล้วน้องวิวอะคะ
เออของหนูนะคะนางมณโฑนะคะก็จะมีบทเออเป็นของความเป็นแม่ด้วยค่ะก็ในตอนรำนะคะก็จะมีการเออแสดงถึงอารมณ์ที่หลากหลายค่ะมีทั้งมีความกังวลมีความรักค่ะแล้วก็มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะน้องนะคะอยากให้น้องณเนี่ยได้แสดงทั่วท่วงท่านะคะฉากที่เราประทับใจในบทของพลักษ์อะค่ะมีท่ามาสาธิตให้ไหมคะ
มีค่ะ
อธิบายได้เลยค่ะเชิญค่ะเชิญสาธิตได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่อนช้อยมากเลยท่าอะไรคะ
อ่าอันนี้จะสื่อถึงว่าพระรามนะคะอ่าแผลงฤทธิ์ทำให้พาลีเห็นว่าเป็นพระนารายณ์ว่ามาทวงคำสัญญาครับใช่
ค่ะ ค่ะ เราประทับใจอะไรในบทนี้ในท่วงท่านี้คะ
เอ่อความประทับใจก็คืออ่าชอบในลีลาที่อ่อนช้อยแล้วก็มีความหมายในทุกๆท่วงท่าเลยครับใช่
อืมค่ะสวยงามมากคุณผู้ชมเห็นแล้วขนลุกเลยนะ น้องวิวอะคะรับบทเป็นนางมุนโทมีท่วงท่าที่เราประทับใจอยากจะนำเสนอไหมคะเชิญค่ะ
ยืนได้นะลูก
ยืนได้ค่ะยืนได้ค่ะ
ยืนจะสวย
เออเออ
อ๋ออ๋อแต่เขา
เออเอานั่ง
ได้ได้
คราวนี้เขานั่งเขา
นั่งเออ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
นั่ง ทำดนตรีด้วยสิ
สวยงามนะคะอาจารย์
เออเออ
น้องจะได้
เออก็เป็นแบบ
ทำพิธีทำพิธี
ทำพิธี
หุงน้ำทิพย์ตอนนี้คือนางมณโฑหุงน้ำทิพย์นะคะ
อ๋อ
เขาก็จะมีจุดธูปจุดเทียนนะคะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ ช่วงนางมณโฑทำพิธี
ทำพิธีค่ะ
อ๋อ
ที่ลงพิธีหุงน้ำทิพย์ค่ะ
ค่ะ ความประทับใจในท่วงท่านี้เป็นยังไงบ้างคะ
เออหนูรู้สึกว่ามีความละเมียดละไมค่ะแล้วก็จะสื่อถึงช่วงที่บอกว่าเออขอทูลลาไปทำกิจค่ะทำกิจพิธีหุงน้ำทิพย์ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นตอนที่แบบว่าเออนึกได้แล้วค่ะว่าจะช่วยทศกัณฐ์อย่างไรดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอทูลลาไปค่ะ
ค่ะประทับใจมากเลยนะคะอาจารย์คะอยากจะถามอาจารย์ สุรัตน์ก่อนแล้วกันนะคะ
สุรัตน์อืม
ครับ
อาจารย์คะอยากจะให้ฝากทิ้งท้ายถึงพี่น้องประชาชนนะคะหรือว่าเยาวชนที่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเกี่ยวกับโขนเนี่ยค่ะ เราควรจะฝากบอกประชาชนยังไงคะถึงเหตุผลนะคะที่คนไทยทุกคนควรที่จะอนุรักษ์มรดกโลกอันนี้ไว้ค่ะ
ต้องบอกว่าโขนเราได้ขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกนะครับ ต้องบอกว่าหลายคนได้ชมโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพแล้ว แต่หลายคนเนี่ยยังไม่มีโอกาสต้องสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ
นะหลายคนบอกว่าต้องสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องชมโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เพราะว่าเป็น มรดกของพระองค์ท่านที่ทิ้งไว้แก่พวกเรานะครับ เต็มไปด้วยทั้งเครื่องแต่งกายรูปแบบการฝึกซ้อมการแสดงครบทุกมิติ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่เท่ากับการแสดงของโลกอื่นๆแล้วก็ไม่น้อยหน้าครับผม
ค่ะควรไปชมให้ได้สักครั้งในชีวิต
ชมให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่มรอบการแสดงไหมคะ
เพิ่มเอาเพิ่มไปแล้ว
เพิ่มไปแล้วแล้วมีโอกาสจะเพิ่มอีกไหมคะเพราะว่าก็อยากชมเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็มี inbox เข้ามานะคะว่าอยากให้เพิ่มรอบอีก
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ก็กรรมการก็หนักใจอยู่เพราะว่าเรามี timing ของการที่อยู่ในศูนย์วัฒนธรรมด้วย
อืมวัด
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะเสียดายมากเลยค่ะวันนี้เวลาน้อยคุณผู้ชมค่ะพูดคุยกันสนุกมากนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวตำนานนะคะของมรดก
อืม
มรดกโลก
โลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้โขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีวันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องดีๆทั่วไทยแล้วนะคะคุณผู้ชมเราทั้งห้าคนนะคะขออนุญาตลาไปก่อนขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านในการติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ